สวัสดีค่ะ ชาว My Sweet Monster The Kitchen ทุกคน ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนแห่งความรักแล้ว อีฟก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำ Sweet Box กันค่ะ Sweet Box ของเราบอกได้เลยนะคะ ว่าใครได้ไปไม่มีไม่ happy ค่ะ เพราะมันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวานคับกล่องเลยค่ะ อย่างที่เขาบอกว่า never say no to sweet และที่สำคัญนะคะ วัตถุดิบในการทำและวิธีทำนั้นง่ายมากเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาดูวัตถุดิบแรกในการทำ Sweet Box ของเราเลยนะคะ นี่ก็คือเค้ก เค้กตัวนี้ก็คืออีฟได้มาจากส่วนที่อีฟไม่ใช้ในการทำเค้กวันเกิดให้กับคุณลอรี่นะคะ อีฟจะไม่ทิ้งค่ะ อีฟจะเก็บไว้ เราสามารถเก็บเค้กตัวนี้ไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 วันเลยนะคะสำหรับใครที่ทำเค้กขายหรือเคยอบเค้กจะรู้ว่าเวลาที่เราอบเค้กแล้วด้านบนของเค้กนะคะ ที่เขาจะนูนๆขึ้นมาหน่อยไม่เรียบ เราส่วนมากเราจะตัดทิ้ง บางคนเขาก็จะโยนส่วนนั้นทิ้งไปเลย แต่อีฟจะเก็บไว้นะคะ เพราะเราสามารถเอามาทำอย่างอื่น อย่างเอามาทำ Sweet Box วันนี้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ อย่าทิ้งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ icing ค่ะ icing เราจะใส่ icing ลงไปในเค้กนะคะ ใส่ทีละนิดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะเกินไป เราเอาออกไม่ได้แล้ว เพราะเราผสมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะทำให้เค้กเราเละ เราปั้นไม่ขึ้นรูปนะคะ ตัวนั้นเราก็จะต้องเททิ้งตัวเค้กของเราไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆใส่ไอซิ่งลงไป เราก็ลองปั้นดูนะคะ ถ้าเกิดเขาปั้นแล้วเขา ขึ้นรูปโดยที่ไม่แตกตัวอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะคะ เราต้องเพิ่มไอซิ่งเข้าไปอีกค่ะ เราจะ test โดยการที่เราจะลองปั้นนะคะ ถ้าเกิดเราปั้นแล้วตัวเค้กของเราขึ้นรูปอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือ เค้ก ที่เราต้องการนะคะ ไม่เละเกินไป ไม่แห้งเกินไปเราปั้นไม่ได้นะคะ ต่อมาหลังจากที่เราได้เค้ก ตัวเค้กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้โม วันนี้อีฟใช้เป็นโมไอศครีมนะคะ น่ารักน่ารัก เล็กๆ หรือใครอยากจะปั้นเป็นกลมๆ เป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะ เราก็จะเอาเค้กใส่ลงไป ในโมของเรานะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเยอะเกินไปแบบนี้เราก็จะ เอาออกนะคะ แล้วพยายามกดลงไปในแม่พิมพ์นะคะ กดลงไปให้เขาแน่นๆ เพื่อ make sure ว่า ตัวเค้กนะคะ เข้าไปในแม่พิมพ์ แล้วเวลาที่เขาแห้งเขาแข็งตัวนะคะ เราเอาเขาออกมาเขาจะได้เป็นรูปของไอศครีมนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้เป็นไม้ไอติมนะคะ ไม้ไอติมปกติจะกว้างกว่าตัวแม่พิมพ์ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราซื้อแม่พิมพ์ เราก็เข้าไป search เราขอหา search แบบ ไม้ไอติมที่สำหรับทำเค้กป๊อปนะคะ ที่เหมาะกับแม่พิมพ์ เพราะเกิดไม้ไอติมธรรมดาปกติจะกว้างเกินไป เราก็จะเสียบเข้ารูตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาจะมีรู เห็นไหมคะ เขาจะมีรูตรงนี้ให้เราเสียบไม้ไอติมเข้าไป ถ้าเกิดเป็นไม้ไอติมปกติตามตลาดเขาจะกว้างเกินไปสำหรับรูตรงนี้มันจะเสียบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อไม้ไอติม make sure ว่าเราซื้อไม้ที่สามารถเสียบเข้าตัวแม่พิมพ์ของเราได้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำตัวแม่พิมพ์ของเราไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ถ้าใครไม่มีช่องฟรีซแช่ช่องธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ช่องฟรีซอีฟจะแช่ประมาณ 5 นาที ถ้าเกิดใครจะแช่ในตู้เย็นปกติ ก็บวกเวลาเพิ่มเข้าไปนะคะ อาจจะเป็น 10 นาทีหรือ 15 นาทีขึ้นอยู่กับความเย็นของ ตู้เย็นของคุณนะคะ เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ เราจะเอาไอติมของเราไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ หลังจากที่เราได้เค้กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อีฟแช่ในช่อง freezer 5 นาทีนะคะ เราก็จะแกะเค้กออกมานะคะ ก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ แกะออกมาจากแม่พิมพ์ให้หมดทั้ง4แท่งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาเค้กของเรานะคะ จุ่มลงไป นี่คือตัวอย่างแรกแบบแรกที่อีฟอยากจะโชว์ให้ดูนะคะ เราก็จะแกว่งเค้กอย่างนี้นะคะ จนกว่าเขาจะค่อยๆไหลลงมาอย่างนี้ เราก็จะเอียง เราก็จะวางลงไป รอให้เขาแห้งนะคะ จะเห็นว่าเค้กจะมี2ด้าน ด้านนี้คือด้านที่ลงไปข้างล่างอยู่ในแม่พิมพ์นะคะ เราจะใช้ด้านนี้วางไว้ข้างบนเพื่อโชว์นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะรอให้เค้กแห้งประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่ในอุณหภูมิห้องของบ้านนั้นๆ อย่างของอีฟน่าจะประมาณ 5 นาทีเขาก็จะเริ่มแห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดู next step ค่ะว่าเราจะทำยังไง ค่ะหลังจากที่อีฟทิ้งเค้กป๊อปของอีฟไว้ให้แข็งตัวประมาณ 5 นาทีนะคะ เขาก็จะแกะออกมาอย่างนี้นะคะ ง่ายมากเลย เพราะว่าเขาได้แห้งแล้วก็แข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เทคนิคแรกนะคะ เหมือนเดิมง่ายๆ หยิบเค้กป๊อปขึ้นมา แล้วเราก็จะใช้ ตัวช็อกโกแลต melt ที่เหลือนะคะ เรา ปาดลงไปอย่างนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วแล้วเราก็เลือกเลยค่ะว่าเราชอบ sprinkle แบบไหน แล้วเราก็ใส่ sprinkle ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะวางทิ้งไว้ให้เขาแห้งอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ แบบที่เทคนิคที่2นะคะที่อีฟจะทำ อีฟก็ จะเปลี่ยนมาเป็น ช็อกโกแลต melt สีดำนะคะ และอีฟก็จะ จุ่มตัวเค้กพับของอีฟลงไปแต่ จุ่มด้านขวาอย่างนี้นะคะ จะเอียงลงไป เรายกขึ้นมา เราก็แกว่งเหมือนเดิม จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อีกทีนะคะ ทุกครั้งที่เราจะจุ่มนะคะ เราจะต้องคนซะก่อน เพื่อไม่ให้ ตัวช็อกโกแลตของเรามีฟองนะคะ แล้วก็ให้พื้นเขาเรียบ แล้วก็จุ่มลงไปด้านขวาอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นมา แล้วก็แกว่งเหมือนเดิม ซ้ายขวา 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 พอช็อกโกแลตค่อยๆหยดลงมาอย่างนี้ เราก็จะตวัดขึ้นมา แล้วก็วางลงไป และสำหรับแบบที่3นะคะ อีฟก็จะจุ่มลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ยกขึ้นมา แล้วอีฟก็จะวาง เลือกสีทองแบบนี้นะคะ เราจะใช้ sprinkle แบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลย วางเรียงลงไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เค้กพับแบบที่น่ารักน่ารัก แล้วเดี๋ยวเรารอให้แห้งสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะจัดใส่กล่องค่ะ ค่ะ ตอนนี้เค้กพับของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งตัวเรียบร้อย เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะเอาเค้กพับวางใส่ที่รองคัพเค้กนะคะ แล้วก็เอาลงในกล่อง แล้วเหมือนเดิมอีฟก็จะใช้กล่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มี พลาสติกใสตรงนี้เพื่อที่เราจะมองเข้าไปแล้วเห็นเค้กพับของเรานะคะ ตามด้วยเชือก อีฟจะใช้เชือกตัวนี้ผูกโบเพื่อให้กล่องของเราสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกล่องกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ Sweet Box ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือมีปัญหาอะไรในการทำคอมเมนต์เข้ามาถามอีฟได้นะคะ ที่ My Sweet Monster The Kitchen อีฟยินดีตอบทุกคำถามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อีฟด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีฟทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย